สำนักข่าว Reuters รายงานว่าบริษัท Sea Ltd ค่ะ เป็นบริษัทเทคโนโลยีจากประเทศสิงคโปร์ Sea Ltd นี้เป็นเจ้าของ Shopee ไง Shopee Shopee เออ
ใช่
ที่เราเนี่ยแหละเนี่ย บริษัทนี้แหละ อ่า บริษัท ซี เอส อี เอ เนี่ยนะ C Limited อะไรเนี่ย เนี่ย อ่า ไม่ใช่ C เอ่อ อะไร Company Limited อะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ เขาเป็นเจ้าของ Shopee อ่ะ เป็นแพลตฟอร์มจำหน่ายสินค้าออนไลน์เนี่ย แล้วก็เป็นเจ้าของ Garena ด้วยนะ Garena Shopee นะคะ และเป็นผู้พัฒนาออนไลน์รายใหญ่ในภูมิภาคเอเชีย เตรียมจะนำ Shopee ไปขยายเพิ่มในประเทศโปแลนด์ค่ะนะคะ นับเป็นการขยายธุรกิจไปยังภูมิภาคยุโรปเป็นครั้งแรกของอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่อย่าง Shopee Shopee เนี่ยเฉพาะในเอเชียมีผู้ใช้จำนวนมหาศาลทีเดียวค่ะ Reuters ยังรายงานอีกว่าบริษัท Sea เตรียมขยายธุรกิจ Shopee ออกไปยังประเทศอินเดียด้วย รวมถึงพยายามขยายเข้าไปยังประเทศแถบลาตินอเมริกาด้วย โดยมีรายงานว่าจะเปิดตัวที่อาร์เจนตินาในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ Shopee กำลังค่อยๆขยายธุรกิจไปทั่วโลกค่ะ ด้วยการทดสอบตลาดใหม่ๆ ที่น่าจะสามารถทำธุรกิจร่วมกันได้ ปัจจุบัน Shopee เป็นอีคอมเมิร์ซรายใหญ่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำรายได้จากทั่วโลกในไตรมาสที่สองเนี่ย ระหว่างเมษาถึงมิถุนายนเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย ล้านเหรียญ ประมาณ สามหมื่นเก้าพันสองร้อย ล้านบาทนะคะ แต่ว่าพอ Reuters รายงานเนี่ย บริษัทเนี่ย บริษัท Sea เนี่ยนะคะ ก็ยังไม่ได้ออกมาแสดงความเห็นอะไรค่ะ เออ เออ เมื่อกี้คุณโน้ตจะอธิบายว่าทำไมเขาถึงขยายไปที่ยุโรปโดยไปที่ประเทศโปแลนด์ก่อนคะ
ครับ คืออย่างนี้ครับ Shopee เนี่ยเป็นหนึ่งส่วนนะที่เราคุ้นเคยนะ ผมกับคุณตะ แล้วก็ <laughs> มีคนแซวว่าเราเป็นได้แพลตินัมกันทั้งสองคนนะ
อืม
คือ Garena นี่เป็นบริษัทเป็นบริษัทเกมนะครับ เกมที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือ Rage of Arena อาร์ โอ วี ฮะ
อ๋อ
อ่าอาร์
อ๋ออาร์
โอวีนะเป็นอ่า
โอ วีโอเค ค่ะ
Rage Rage of Legend นะ ก็คือเป็นเกมออนไลน์ที่คนเล่นกันเยอะมากครับนะครับ ก็คือ Sea เนี่ยเป็นเจ้าของ Shopee
อืม
เป็นเจ้าของเกมที่เป็นเกมออนไลน์นะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของเอ่อ e-commerce กระเป๋าเงินเมื่อกี้คำว่า C เอ่อ Coin ใช่ไหมฮะ สามอันนี้เป็นเป็น
อืม
e-commerce ใหญ่ใน Southeast Asia ครับ แล้วก็อย่างที่เขาบอกเนี่ยเขาอยู่ที่สิงคโปร์ใช่ไหมครับ การที่บริษัทที่ทำ e-commerce เนี่ย ข้อดีของ e-commerce นี่ก็คือว่าการที่เราจะขยายตลาดไปที่ตลาดอื่นเนี่ย มันใช้ cost ต่ำมากคุณตะ อย่าลืมว่าสมมุติถ้าเราจะไปเปิดโรงพยาบาล
อืม
เราไปเปิดห้างสรรพสินค้านะครับ หรือว่าเราจะไปเปิดธุรกิจ ไม่ว่าจะไปที่ยุโรป ไม่ว่าที่จะไปที่อเมริกาใต้เนี่ย อย่างน้อยเราต้องขนเงินเนี่ยเพิ่งไปสร้างตึกไปสร้างไปจ้างพนักงานไปอะไรก็ตามเนี่ย แต่สำหรับ e-commerce นะครับ การที่เราจะขยายเนี่ยมันใช้เงินถูกกว่านะ
อืม
ก็คือเราก็
อ๋อ
เป็นแพลตฟอร์มเนี่ยมันย้ายไปเปิดเนี่ย ตอนนี้เขาจะไปเปิดที่โปแลนด์เนี่ย อย่าลืมว่า Shopee เนี่ยอยู่ในแถวๆนี้นะครับ การที่เขาก้าวไปที่โปแลนด์เนี่ยแปลว่าเขากำลังก้าวสู่สหภาพยุโรปครับ เพราะว่าโปแลนด์เนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิก
ค่ะ
อี ยู ครับคุณตะนะครับ
อ๋อ ค่ะๆ
แล้วก็พอคุณได้ตลาดที่โปแลนด์แล้วเนี่ย อี ยู เนี่ยมันมีสนธิสัญญาร่วมกันนะครับ เวลาที่คุณขายได้หนึ่งประเทศเนี่ย คุณสามารถจะเข้าไปได้ทุกประเทศใน อี ยู เลยซึ่งคุณนับดูสิครับนับนิ้วดูว่า
อืม โอเค
อียู
อ๋
มีตั้งกี่ประเทศเนาะ
อ เออใช่ๆ
แล้วก็
โปแลนด์ก็ใกล้ติดกับ เยอรมัน เดนมาร์ก ออสเตรีย เบลารุส ยูเครน โรมาเนีย เขาก็ได้ไปอีกหลายประเทศเลยใช่เปล่า?
คือคือพอเข้าโปแลนด์ได้เนี่ยคุณเข้าสหภาพยุโรปได้
เออ เออๆอ๋อโอ
แล้วทำไมเขาถึงไปโปแลนด์ เพราะว่าโปแลนด์เนี่ยเขาเป็นประเทศที่อาจจะ
ค่ะ
ยังมีสภาวะทางเศรษฐกิจไม่ได้แข็งแกร่งเท่าประเทศเพื่อนๆ อย่างฝรั่งเศสอย่าง
อืม อืม ค่ะ
เยอรมนีนะ ซึ่งเขามีโปโปแลนด์นี่มี เขาเรียกพรมแดนติดกับ ทั้งเช็กทั้งเยอรมันเนี่ยซึ่งเป็นตลาดใหญ่แล้วก็เป็น
อานี่ไงๆ โอเค
มีเบลารุสด้วยเนี่ยนะครับ
อ๋อ เบค่ะ
การที่ เขาไปเปิดที่โปแลนด์เนี่ยหมายความว่าของเนี่ยนะครับในยุโรปเนี่ยเราขับรถถึงกันได้หมดโดยที่เราไม่ต้องไปขอวีซ่านะคุณคุณตะ เรามี
อ้อ
สมัยก่อนมีคนที่ขายเซลยานะครับอยู่ในโปแลนด์เนี่ยขับรถไปขายยาทั่วยุโรปเนี่ยก็คือขับเป็นล้านล้านกิโลเมตรแล้วรถคันนั้นเนี่ย Mercedes-Benz ขอซื้อกลับเข้าไปอยู่ใน
อื ม
museum เพราะว่าวิ่งไปตั้งหลายล้านกิโลเนี่ยแล้วก็มี service เต็มที่เนี่ยเขาขอซื้อรถรุ่นธรรมดาเนี่ยนะครับเข้าไปอยู่ใน museum ว่ารถของ
ค่ะ
Mercedes-Benz เนี่ยมันทนมากอะไรก็ว่าไปเนี่ยพอเขาไปเปิดโปแลนด์เนี่ยเขาก็สามารถจะขายได้ทั้งสหภาพยุโรปซึ่งโปแลนด์เนี่ยข้อดีก็คือว่าพอเขารู้ว่าเขาไม่ได้แข็งแกร่งด้านเศรษฐกิจมากเนี่ย
ค่ะ อืม
กฎระเบียบหรือว่า
เขาก็จะเปิด เออ
เอ่อมันเป็น
กฎระเบียบก็ยังไม่แข็ง
เหมือนกับ
ข
นั่นเองคือสมมุติว่าถ้าเราจะไปสอบเยอรมันเนี่ยอาจจะสอบยากนิดนึงเพราะว่าเยอรมันเนี่ย
โอเค ค่ะเออยาก ๆเออเข้าใจ
เอ่อเพราะฉะนั้น คนส่วนใหญ่เนี่ยเอาตัวเองก็แล้วกันเวลาจะเข้า
เออ
อี ยู เนี่ยเวลาจะจดทะเบียนเครื่องมือแพทย์เนี่ย
ค่ะ ก็จะไปโปแลนด์ก่อน
ไปจดโปแลนด์ <laughs> เพราะว่าจดโปแลนด์ได้อี
อ๋อเข้าใจแล้ว
ยู แล้วก็
ค่ะ
หนึ่งถูกถูกกว่านะครับเพราะว่าเออเขาอาจจะไม่ได้คิดแพงเพราะเขาส่งเสริมไงหนึ่งถูกกว่าสองเอ่อพอ เอาข้อสอบแบบง่ายง่ายนิดนึงคือ
อืม
เป็น choice choice มีมีให้ choice ให้กา
โอเค เข้าใจ
เยอรมันมันยากแล้วก็แพงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไปเข้าโปแลนด์เพราะฉะนั้นคอยดูครับว่า
ค่ะ ค่ะ
Shopee เนี่ยผมว่า แหม
เขาจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า
สงสัยต้องซื้อหุ้นว่ะ
เออ ๆ ซื้อหุ้นใหม่
<laughs>